เอ๊ะ กับเบียร์เนาะ
กองนี้อะนะ
กองนี้10 บาท
เอา
สวัสดีค่ะวันนี้หมูร้องไห้ Channel นะคะพาเพื่อนๆมาเดินตลาดชุมชนเล็กๆอยู่ที่โนนสมบูรณ์นะคะ เราจะไปหาวัตถุดิบเพื่อจะทำอาหารในเย็นนี้ อยากกินอะไรวันนี้
นึกไม่ออกอ่ะ
ต้องเดินไปดูก่อน
นะจ๊ะ
ตอนนี้แม่ค้าพูดแต่เรื่องหวยนะว่าออกอะไรบ้าง
โปรยปลาย
ไม่รู้51หรืออะไร 5141อ่ะ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้อากาศดีมากฝนตกด้วย ฝนตกปล่อยๆพอหมอยเปียกๆไปดูตรงนู้นก่อนไหม เหมือนตลาดบางระจันเลยอ่ะ <laughs> มีชีไปเรื่อยเราได้ใช้ จักบาทแม่อันนี้
5 บาทนะ
5 บาท ยังมีอยู่นะผักกำละ5 บาท
5 บาท
อันนี้ล่ะ
คือกัน
50 5 20
จำ
20 บาทจ้า <laughs> ตลาดสดบึงกาฬเท่าไหร่20 บาทนะจ๊ะ
ยอด
เอาไปตำบักหุ่ง สับปะรด
ไป
เยอะเลย
เนาะ อร่อยไหม
<laughs> กบก็เป็นแนวอาหารพื้นบ้าน5 บาทนะจ๊ะ
เศรษฐกิจพอเพียงมัดละ5 บาท 5 มัด 20
ดู
อะไรอ่ะ
20 บาทป่ะคะ เอาค่ะ เราจะเอาหอยไป ต้มแล้วก็จิ้มกิน ซีฟู้ด มีปูนะคะปู
โอ้
นา
ยังเป็นอยู่เลยอ่ะ
อันนี้ปูนะอันนี้น้อง ปลาอะไรปักจู
ปลาทู
ไม่ใช่หนูเอามาทำแบบนี้
โอ้
35 บาท
ใหญ่มาก
จัดไปปลาทูทอด
ไม่เห็นเจ็บเลย <laughs> ต้องส่งกันอยู่ไหม
แสงสะท้อนอ่ะ
นี่เขาเรียกขนมอะไรคะ
ข้าวเหนียวปิ้ง
อู้
ข้าวเหนียวเหรอ
ขนมโบราณข้าวเหนียวปิ้ง ขายยังไงคะนี่
อันละ5 บาท
เอา20 บาทจ้า
เอาไม่ซื้อกล้วยฝากไง
โม มันสิอิ่ม <laughs> ไปกินข้าว กองละ10 บาท กองคือ3 อัน10 บาท
ฮะ กองนี้อะนะ
กองนี้10 บาท
เอาคิดว่ามัดละ
เอาถ่ายยัง
ใช่แล้ว
10 บาทนะคะนี่ แสดงว่าหมดเนี่ย20 บาท
โอ้โห โอ้โห
จัดไป ผัดผักบุ้งเลย20 บาทโอ้โหถูกมากถูกมากจริง
กำละห้าเหรอ
5 บาท
แถวบ้านกำละ10 บาทเลยนะ
ขายของตลาดนะคะ สร้างความสนุกสนานให้กับทุกคน คือนางเอกหมอลำของเรานี่ เดี๋ยวเราจะแวะไปให้กำลังใจเขา
มือได้ฟ้ามือคึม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 ที่แห้งซึมขานิ่งหากินจึงสาว
เต้นเร็วค่ะมันไม่เมื่อยเลย
เด้อน้องสำราญ
เอ๊ะ เอ๊ ตอนนี้เราก็ได้วัตถุดิบแล้วนะคะเราจะไปทำกับข้าวกัน ลองดูนะว่าเมนูเย็นนี้จะเป็นอะไรนะคะ เต็มไม้เต็มมือเลย ไป หลังจากที่เราไปตลาดนะคะได้หอย ใหญ่เราเอามาต้มสมุนไพรดู ฝนบกๆแล้วเอาไปจิ้มใส่น้ำจิ้มซีฟู้ด อร่อย ปลาทู35 บาทได้มาจากตลาดคือไก่ใช่ปะ เราจะลงทอดเลย
วาย โอ้ยแสงบัง
กลัวน้ำมันกระเด็น ผัดบุ้งไฟธรรมดานะถ้าไฟแรงเดี๋ยวไม่ตึกเดี๋ยวไม่ตึกเอา ที่เห็นขาวๆอยู่ข้างบนพริกนั้นคือผงชูรส อุ้ยฉันกลัวว่ะ
กูก็กลัวเหมือนกัน
ว้าวไม่พึบ แต่ว่ามันร้อนมากแล้วกลัวมันพึบหลบไม่ทันนี่เดี๋ยวจะซื้อนะ
ไก่
มันละ5 บาท ดู ในทอดปลาทู2 ตัว35 4 ตัว70 บาท แล้วก็มีผักบุ้ง กำละ5 บาทแล้วก็พริกกระเทียมที่ร้าน5 บาทเท่านั้นเองแล้วก็มี ต้มหอยเชอรี่ถุงละ20 บาทแล้วเอามาต้มแล้วก็มาจิ้มแต่เรามาชิมกันว่าจะอร่อยขนาดไหน กับเบียร์เนาะ โอ้โห ลำบากกูอีกละ ใหญ่เลย หอยสดๆจากคุณป้าอยู่ตลาด กินเลยนะ รส มัน ไม่เหนียว แล้วก็อร่อย ไข่ปลาทู
ไข่ปลาทูคือแบบแน่นมาก โอ้โหแต่ว่าทอดแบบ
กรอบไง โอเค
ต้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
มันอยู่กับข้าวด้วย
โคตรฟิน มันมากกรอบๆ
ได้ไหม อุ๊ย ปลาทูมัน อุ้ยไข่อยู่นี่ก็มี ปลาทูแบบกินกับข้าวอ่ะดีมาก เลิศ โอ้สักหน่อย อร่อยจริงๆ เหมือนปลูกแล้วไม่ได้ทิ้งนานเกินแล้วเก็บ จังหวะการเก็บผักบุ้งของยายดีมาก ทำให้ผัดผักบุ้งเราอร่อย สำหรับคลิปนี้เราขอลา กินข้าวกันต่อก่อนนะครับ หิวข้าวมากแล้วก็ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องหมูร้องไห้ด้วยนะ เราจะพาไปชิมไปตะลุยตลาดไปทุกที่เลย บ๊ายบาย